คำถามนี้ลึกซึ้งมากเลย และจริง ๆ แล้วมันสะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของอารมณ์มนุษย์ สาเหตุที่บางคนเสียใจแต่หัวเราะ มีได้หลายมิติทั้งด้านจิตใจ พฤติกรรมและสังคม เช่น 1. กลไกการป้องกันตัวเอง คนบางคนใช้เสียงหัวเราะเป็นเกราะปกป้องตัวเองจากความรู้สึกเจ็บปวด หรือความอ่อนแอ เช่น หัวเราะกลบเกลื่อนความรู้สึกไม่สบายใจ พยายามแสดงว่าตัวเองโอเค ทั้งที่ข้างในเจ็บ ใช้การตลกหรือเย้าแหย่ตัวเองเพื่อควบคุมสถานการณ์ 2. ความเคยชินหรือการเลี้ยงดู บางคนโตมาในสภาพแวดล้อมที่ห้ามแสดงความอ่อนแอ เช่น ผู้ชายห้ามร้องไห้ ห้ามอ่อนแอ จึงเปลี่ยนความเศร้าให้เป็นเสียงหัวเราะแทน บางวัฒนธรรมสอนให้เก็บความรู้สึกไว้ การหัวเราะจึงเป็นทางระบายที่ดูปลอดภัยกว่า 3. ความขัดแย้งภายใน บางครั้งหัวเราะออกมาทั้งที่ไม่รู้ตัว เป็นการตอบสนองทางอารมณ์ที่ซับซ้อน สมองพยายามจัดการกับความรู้สึกหลายอย่างพร้อมกัน เช่น เสียใจ สับสน กลัว ประหม่า กลายเป็นหัวเราะ 4. การแสดงออกที่ผิดปกติ ในบางกรณีอาจเกี่ยวข้องกับภาวะทางจิตใจ เช่น depression แบบซ่อนเร้น คนดูปกติ ยิ้ม หัวเราะ แต่จริง ๆ รู้สึกเศร้าหนักมากข้างใน ภาวะสองขั้ว ช่วงอารมณ์สวิงอาจมีอารมณ์ปนเปกัน เช่น หัวเราะแล้วร้องไห้ หรือในขณะที่เศร้า ก็มีพฤติกรรมดูมีพลังเกินจริง 5. ศิลปะการรับมือชีวิต บางคนหัวเราะกับความทุกข์เพราะไม่อยากให้มันทำร้ายเราได้ การหัวเราะอาจเป็นพลังที่ทำให้ผ่านพ้นความรู้สึกแย่ ๆ ไปได้ ถ้าคุณหรือใครก็ตามรู้สึกว่า หัวเราะทั้งที่เศร้ามากบ่อยๆ หรือรู้สึกเหมือนกำลังแกล้งทำเป็นเข้มแข็ง คุณไม่ได้แปลก มันคือมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่พยายามอยู่รอดในโลกที่ซับซ้อน